วันนี้ลุงเจริญมาถ่ายมะม่วง อันนี้มาต่างจังหวัดสุโขทัยนะครับ โอ้ยมะม่วงนี่มันเป็นมะม่วงอะไรเนาะนี่ มะม่วงนี้น่าจะเปรี้ยวทำส้มตำแล้วยำกินน่าจะอร่อยมากเลยนะ นี่ดูดิ โอ้ยต้นใหญ่ เดี๋ยวดิ ต้นไม่ใหญ่นะแต่ก่อนลุงเจริญเก็บได้ทีละ เช้าหนึ่งอ่ะ2 กระสอบปุ๋ยมะม่วงสุกที่มันร่วงนะครับ อันนี้โดนที่โดนดินไอ้ โดนที่ถมดินไปเยอะล้มไปหลายต้นนะ อันนี้ที่หลังบ้านลุงเจริญนะครับ อันนี้ที่นาอันนี้เขาก็ปรับใหม่ปรับที่ถมที่ใหม่ ถมที่ใหม่นะ นี่ถมที่ใหม่นะเดินไป ตรงนี้มันปรับกล้องไม่ได้เนาะไอ้โทรศัพท์รุ่นนี้ปรับกล้องไม่ได้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยก่อน อันนี้ก็ทางหลังบ้านอันนี้เข้ามาทางหลังบ้านนะครับ โอ้ยนั่นเป็นยอใหญ่ ยอยกปลาน่าจะยอขนาดใหญ่ ดูมาดูอ๋อยอขนาดใหญ่ครับเนาะ แต่นี้มันมีงูจงอางด้วยนะถ้ามาเจอก็เจองูจงอาง แต่กลางวันอากาศร้อนๆงี้ไม่น่าจะมีมันน่าจะหลบอยู่ในพุ่มไม้หรือว่าหลบในกอ ไผ่กอหญ้าอะไรนะครับ เดี๋ยวลงไปดู นี่ที่กำลังถมที่ มาเดินดูสวนหลังบ้าน มาลุงเจริญที่สุโขทัย อันนี้ต้นขนุนต้นขนุนนี่ก็ เพิ่งโตมานะครับ นี่ลูกขนุน สองต้นนี้อยู่ต่ำๆแต่ก็ลอกกินหมดครับ พวกนี้ไม่ได้กินไม่มีคนกิน ไม่มีคนกินเพราะแก่ขึ้นนี่ก็ไอ้นู่นก็แตกแล้ว ลูกข้างบนนู่นก็แตก เห็นว่าแตกสุกเลยนะงอมเดี๋ยวก็ลอกก็เอาไปกิน ลอกมาแกะกินเห็นป่ะรอยแตก นะ โอเคนะครับ ก็ลอกก็กินเดี๋ยวนู่นเป็น ตรงนู้นเป็นต้นผักหวานนี่ต้นมะม่วงใหญ่มะพร้าวต้นมะพร้าวใหญ่นู่น มะพร้าวสูงลิบ นี่อีกต้นหนึ่งมะพร้าวต้นนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณ18 เมตร20 เมตรสูงนะ อันนี้นก อันนี้มันก็สร้าง นกอะไรเนาะ นะครับ ที่หลังบ้านอันนี้แต่ก่อนเป็นเล้าไก่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อย เจริญเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคนเยอะ แต่ก่อนคนไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพทำมาหากินแถวบ้าน นะครับ อ้าวนี่ทุ่งหลังบ้านนะต้นกระถิน มาดูต้นผักหวานละต้นผักหวานอ่อนเนี่ย อันนี้เป็นผักหวานป่าที่ลุงเจริญเก็บไปแกงครั้งหนึ่งละ วันนั้นมาเก็บ น่าจะตอน หลังปีใหม่ อันนี้แตกยอดใหม่อีกแล้วกำลังงามเลย มันสูงนู่น แต่ถ้าเก็บกินก็ได้เยอะยอดมันแก่ไปแล้ว ยอดโตนิดนึง นี่ โอ้โหยอดกำลังดีเลย ยอดกำลังอ่อน ต้นนี้กำลังดี เดี๋ยวต้องมาเด็ดละ ถ้าเราไม่เด็ดเดี๋ยวมันก็จะแก่ นะครับ นู่น เดินชมเที่ยวป่า ป่าสวนหลังบ้านนี่มันทุ่งนา มันทุ่งนา โอ้ย อันนี้ก็เป็นบ่อปลาอันนี้น่าจะน้ำฝน ถ้าน้ำเดิมๆมันมีนิดเดียว แต่ มีกบกระโดดลงไปด้วย นี่ แล้วมีกบกระโดด เดี๋ยวต้องเย็นเย็นจะเดินมาสำรวจอีกทีนึงครับ อันนี้ก็บ้าน ลุงเจริญเนาะ มาเที่ยวบ้าน อันนั้นทางเข้าบ้าน อีกต้นหนึ่งขนุน ต้นนี้ก็ยอดดกเหมือนกันนะ ยอดดกดี ครับ อันนี้ที่นา ของคนข้างๆคนรู้จักกัน นี่มะละกอสุกก็ไม่ค่อยมีคนกินมะละกอไม่มีคนชอบกิน แต่สุโขทัยไม่มีคนชอบกินมะละกอ ในที่ บ้านแฟนลุงเจริญเขากำลังมามุน ถมที่จะปลูกบ้านจะมาปลูกบ้านตรงนี้ไง รออีกนิดหนึ่ง โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเจริญจะถ่าย ลงคลิปซะหน่อย <laughs> ไม่มีอะไรครับผม โอเคครับ